กันเองเด้อ มีแต่อีปากบักใหญ่เบิดตั้งแต่ห้อยแต่เสะลงไปก็เลยมีแต่อีลายๆเด้นี่สองอีนี่ นะ อีนั่นก็ปากสวบยาวอีนี่ก็ปากแต่เสะ พันธุ์เสเขียวกับบูลด็อก <laughs> นี่บูลด็อกเด้นี่แต่เสะ โอ้ ตาเห็น เฮาสิคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้หูได้ยิน เฮาก็สิคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ จมูกได้กลิ่นเฮาก็คิดเนาะ ตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสกระทบรู้สึกบ่รู้สึกซื่อๆคิดหาคำตอบมันเนาะ <coughs> นั่นแหละเคล็ดลับทั้งเบิดในการสิเข้าถึงความบ่ กลับมาเกิดอีกคือการหยุดความคิดเด้อ หยุดความคิดให้ได้ เห็นโดยบ่ต้องคิดได้บ่ได้ยินบ่โดยบ่ต้องคิดได้บ่นี่แหม มันบ่ได้อยู่ไกลดอกนา คำว่า นิพพานนั่นน่ะ มันได้มีชั่วขณะของไผของมันอยู่ในหั้นแหละแต่ละคนแต่ว่าเฮาสิรักษามันเป็นบ่ นิพพานชั่วขณะ <coughs> บ่ทันได้ว่าอรหันต์บ่ทันได้เว้าเรื่องนั้นเว้าเรื่องนิพพานชั่วขณะเว้าเรื่องหยุดความคิดชั่วขณะ มันยังมีวิธีของไผของมันบ่แม่นหยุดคิด ในลักษณะว่าเขาฌานสี่เด้อันนั้นแยกกายแยกจิตอันนั้นต่างหาก เออ แต่ว่าเฮาหยุดคิดทั้งๆที่เห็นอยู่ จากสิ่งที่มีอยู่จากสิ่งที่เห็นอยู่นี่แหม นั่นแหละจังว่าให้แต่ละคนน่ะพยายามทำ ฐานที่ตั้งให้มั่นคงให้มันตั้งมั่น อยู่ในลมหายใจนั่นเองเกิดหยังขึ้นอยู่กับลมหายใจนั่นแหละ จังว่ากลับมาตาเห็นพับแต่ ส่วนมากมันสิคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ปั๊บปั๊บเข้าไปโลดหรือเกิดอารมณ์ความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจแต่ว่าอุเบกขาบ่มี บ่เห็น <coughs> นั่นแหละจังว่าให้แต่ละคนกลับทำความรู้สึกมาอยู่กับตัวเองดูอยู่กับลมหายใจตัวเองอาการปิติเกิด อาการปิตินั่นคือ ความบ่คิดต่างๆนานาแล้วก็เกิดสิมันสิเกิดอุเบกขาเวทนาขึ้นมาเองแต่ว่ามันก็ยังมีเวทนาอยู่ยังเป็นความรู้สึกว่าว่าเฉยๆอยู่ แต่ว่าลึกล้ำยิ่งกว่านั้นอีกที่บ่มีเวทนาใดๆเข้าไปปนเลยสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาก็บ่มี เออแต่ว่ามีแต่ว่างกับว่างไหม <coughs> ความคิดตั้งแต่เกิดคิดมาหลายๆมันไปใส่เบิดพวกเจ้าว่าเอ้า มันคือบ่เบิดเป็นเหรอ เนาะ คุยกันกับยุพพญศิลป์มาเช้านี่ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่จำความได้นั่นแหละความคิดก็คิดหลายหลายคือบ่เบิดเหรอ นั่นว่าแล้วมันไปอยู่ใส่ความคิด เนี่ย คือถามเล่านั่นแหละเฮาสูบยาทวนทวนอยู่ควันยาไปอยู่ไส เออจักแล้วครับมันก็ไปอยู่หุ่นจักแล้วแต่ว่าหังหังหาคำตอบให้เฮาเด้มันก็ไปอยู่น้ำจังสั่นอยู่น้ำจังสี่นี่แหละ เออตราบใดที่ยังหาคำตอบตราบนั้นก็ไปเกิดน้ำสิ่งที่หานั่นแหละเข้าใจว่าล่ะ อืมไปเจ้าก็ไปเกิดน้ำสิ่งที่หา เออตราบใดที่พวกเจ้ายังมีอยู่พวกเจ้าก็ไปเกิดน้ำสิ่งที่มีอยู่ นั่นแหละเหตุจังใดมันสิหยุด คิดจากสิ่งที่มีอยู่ใด เหตุจังใดมันสิว่างจากสิ่งที่มีอยู่ใดเออ แปลกเด้เนาะคำเว้าอันนี้เนาะ ว่างจากสิ่งที่มีอยู่มันว่างแบบใดวะเนาะ เออแล้วแต่ไผแต่มันเด้อันนี้ ว่างแบบใดก็คิดเอา อืมแต่คิดเอาคิดเท่าใดเท่าใดก็บ่รู้ก็บ่ว่างดอก เนาะต้องหยุด เลิกคิดนั่นแหละจึงรู้ <laughs> เลิกคิดจึงรู้เลิกคิดจึงว่าง นั่นแหละ <coughs> นะแต่จึงว่าให้ทุกคนนะ ทำฐานที่ตั้ง คือลมหายใจนี่ให้มันมั่นคง มันมั่นคงให้มันรวดเร็วให้มันคล่องแคล่วเออพอแต่เห็นปั๊บดึงกับลมปั๊บรวดเนี่ยตัวนี้ เนี่ยมันสิเห็น ตัวสิลึกล้ำเข้าไปในอีก ลึกล้ำ มันสิคอยคอยเห็นความคิดความคิดทั้งสิซาลงซาลงดอก ซาลงซาลงคือ เป็นคนบ่เรื่องมากเป็นคนบ่ประสาท จักว่าล่ะ เออจักสิคิดไปหยังดอกเฮ้ยเนี่ยมันก็ถิ่มมา แต่ว่าบัดนี้ถิ่มมาแล้วมันสิอยู่ไสถ้าบ่อยู่ในลมถ่าไว้เด้อ อยู่ในลมนั่นแหละ อานาปานสติก็ขึ้นชื่อว่าอยู่ในกายอยู่ในหมวดแห่งกาย กายในกายก็คือลมหายใจลมหายใจเป็นของละเอียดก็เป็นกายอันนึงนะแต่ว่าเป็นกายที่บ่มีรูปร่าง บ่มีตัวตนนะใส่ความรู้สึก รู้สึกว่าลมเข้ารู้สึกว่าลมออกเพราะทุกอย่างมันสิเนื่องจากรูป เนื่องจากรูป แต่เฮาอยู่ในลมหายใจแล้วเฮาสิเห็นเวทนา คือความรู้สึกในสามอย่างมีสุขมั่งมีทุกข์มั่งเออนี่หมายถึงเวทนาภายในเด้นี่ ความรู้สึกทางใจของเฮาเองเออบางที่เฮาก็คือสุขมั่งเหรอบางที่เฮาก็ทุกข์มั่งเหรอ บางที่เฮาก็คือเฉยๆมั่งเหรอนี่นะ เป็นจังซั่น ที่ว่าถ้าเห็นกายก็เห็นเวทนาก็เห็นจิตจิตก็นั่นแหละตัวนี้แหละตัวเป็นตัวควบคุมที่จริงเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสามสี่อย่างเด้อกายเวทนาจิตธรรม ธรรมที่คือความจริงที่เฮากำลังเป็นอยู่ในตอนนั้นแหละ ตอนตอนที่เฮาได้ได้สัมผัสกระทบรู้สึกในตอนนั้นนั่นเอง แต่ว่ากระทบสัมผัสรู้สึกแล้วเฮาสิยึดไว้บ่ นี่ปัญหาเห็นจักบ่ล่ะเฮาสิยึดไว้บ่หรือเฮาสิปล่อยไป เฮาสิรู้อยู่ซื่อๆหรือเฮาสิยึดเข้ามาไว้ นี่แหละที่ว่าความคิดนั่นน่ะ ตั้งแต่เกิดมาจักมันไปอยู่ไสมันคือมาหลายแท้ สังขารแต่ภาษาบาลีว่า อภิสังขารความคิดนี่เป็นใหญ่ทั้งเบิดเลยเอิ้นอภิ เออตัวนี้ทุกอย่างเกิดจากใจเนี่ยก็อภิสังขารความคิดคือเก่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานหรืออภิสังขารก็อันเดียวกันเจ้าพญาจิตราชที่มันคุ้มเฮาอยู่กับอันเดียวกันคือความคิดของเฮานั่นเอง ราชา แห่งภพชาติที่เกิดเลื่อนว่าเจ้าพญาจิตตราช เออความคิด มันสิ คิดหาเหตุผล คิดหาหลายๆอย่างนั่นแหละบักหลายนั่นแหละ แหละยังถาม ควันยาสูบสูบแล้วมันไปอยู่ไส หาหม่องมันอยู่ดูถ้าเจ้ายังหาหม่องมันอยู่เจ้าก็ยังหาหม่องมันเกิดนั่นแหละ จากตัวละต้องบ่มีเหตุ ต้องบ่มีเหตุคิดหาหม่องเรียกว่าต้องหยุดเหตุของมันคือบ่ต้องไปคิดหามันดอกมันสิอยู่ไสก็สร้างแม่มันตัวมันก็แล้วหันตัวมันว่าล่ะ <coughs> ความคิดที่เกิดได้ตลอดเวลาคือลมหายใจที่เฮาก็บ่รู้คือกัน เฮาบ่รู้ตัวเองเด้หลายๆคนเด้บ่บ่ฮู้จักว่าฮอดเจ้าของหายใจเนาะ เออบ่ฮู้อีหลีเด้อ เอาหน้า เออถ้าบ่มาตั้งใจใส่อีหลีเด้เนี่ยบ่รู้เด้ นั่นแหละต้องยอมรับตัวเองเพราะว่าเฮาบ่คอยอยู่กับตัวเอง บ่ได้เอาความรู้สึกไว้กับตัวเองคำว่าความรู้สึกนี่มีความรู้สึกอยู่สองอย่าง เอ่อที่คนเอาไปไว้กับผู้อื่นเบิดเลย คนที่รักพอใจคนที่รักที่พอใจในรูปร่างลักษณะท่าทาง ความเกี่ยวพันความรู้สึกไม่พอใจคือโกรธเกลียดนั่นไปอยู่แต่ผู้จังสันล่ะ มันบ่อยู่กับตัวเองมันเลยบ่เห็นความรู้สึกที่พอใจและบ่พอใจก็เลยบอกว่า คำว่าวิญญาณจังซี่ก็คือความรู้สึกนั่นแหละ ความรู้สึกทั้งตาทั้งหูทั้งจมูกทั้งลิ้นทั้งกายทั้งใจวิญญาณตาวิญญาณหูวิญญาณจมูกวิญญาณลิ้นวิญญาณกายวิญญาณใจ แล้วสรุปแล้วเรียกว่าความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึก ความยินดีพอใจ ถ้าเฮายังมีความยินดีพอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งความบ่ยินดีพอใจก็แฝงกันไปในหันแหละ เนียนไปเป็นหนึ่งเดียวกันเด้อ แหละ <coughs> แล้วจึงว่าแต่ละคนแต่ละคนนั่นน่ะถ้าหยุดความคิดได้ ก็บ่ต้องไปเกิดอีกเท่านั้น ในขณะใดที่หยุดได้ชั่วขณะวินาทีสองวินาทีก็สร้างก็หยุดขณะนั้นแหละ บัดนี้เฮ็ดจังใดเฮาสิต่อเนื่องได้นี่แหละเพิ่นจึงมีการฝึก ให้อยู่กับตัวเองตัวเองคือลมหายใจตัวเองคือเวทนาตัวเองก็คือจิตนี่เอง กายเวทนาจิตธรรม มันเกิดพร้อมกันนั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่คอยอยู่กับตัวเองเฮาเลยบ่รู้ ว่ามันเป็นแบบมันบ่เป็นที่ละลำดับดอกเพิ่มพร้อมกันปึ๊บปึ๊บโลด คือตาเห็นนี่ปึ๊บนี่ตาเห็นรถคันนั้นโอ้ยงามแต่เนาะนี่แน่มันคืองามโลดเนอะ เออมันเอาเวลาใดไปคิดมันเร็วเด้จักบ่ล่ะที่จริงมันปึ๊บเข้าคือสูตรสำเร็จนี่เด้เออนั่นแหละ จังซั่นเฮ็ดจังใดเฮาสิ ว่างจากสิ่งที่เห็นอยู่นี่แหมบ่ต้องคิดนี่แหมนี่แหละ มันเลยว่าง ว่างจากรถคันนี้กูบ่มักก็บ่แม่นกูมักก็บ่แม่นนี่แหม มักก็บ่แม่นบ่มักก็บ่แม่นบ่มีนี่แหม <laughs> เออนี่บ่เลิ่นว่าว่างจากสิ่งที่มีอยู่ <coughs> ว่างจากสิ่งที่เห็นอยู่นั่น ว่างจากสิ่งที่ได้กลิ่นอยู่รสชาติอยู่จังซี่มันว่าง คือเฮากินอาหาร เอออาหารคืออาหารเด้อาหารบ่ได้เลือกว่าอันนี้เป็นหมู อันนี้เป็นเนื้องัวเด้อันนี้เป็นไก่เด้ อันนี้เป็นผัก เออถ้าเจ้ายังแยกแยะอยู่นั่นน่ะเจ้ากับ ยังว่างบ่ทันเป็นนั่นแหละ อาหารคืออาหารอาหารเพิ่นว่าเป็นคำๆเด้เออแค่ยัดล่วงลงไปในในลำคอแล้วรสชาติมันก็บ่มีแล้วเด้นั่นเนาะเออรสชาติมันมีอยู่เฉพาะตอนที่มันอยู่ในลิ้น ล่วงลงไปในคอเราบ่มีรสชาติเด้เพิ่นเลยว่าให้เป็นอาหารซะเออ เพิ่นยังเพิ่นจังให้พิจารณาปัจจเวกขณะอาหารนี่เนาะ เพิ่นให้เป็นอาหารเพิ่นบ่ได้เป็นทอดไก่เพิ่นบ่ได้เป็นไข่พะโล้จักว่าล่ะเออถ้าว่ามันเป็นอยู่นะมันสิแซ่บเด้จักว่าล่ะจะกินลวกหอยแครงอะนะว่าเด้เนาะนั่นมันบ่แม่นอาหารเด้อเด้เจ้าไปเจาะจงมันล่ะเนาะ นั่นแหละ รสชาติก็อยู่แค่ปลายลิ้น กินเข้าไปเลยลำคอเข้าไปแล้วบ่มีรสชาติเนี่ย จังซั่น เข้าใจบ่คำว่าบ่มีรสชาติ บ่ยึดบ่ติดในรูปรสเห็นไหมรูปรสเห็นไหม กลิ่นก็คือกัน เออ เสียงก็คือกันรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อ่า รูปรสกลิ่นสัมผัสทางกายนี่ไหม บ่ต้องร้อนบ่ต้องหนาวโดยการคิดขึ้นมาบ่มันนั่งหูของมันอยู่ในหันแหละบ่ต้องสูนให้มันบ่ต้องพอใจกับมันนี่ไหม ก็ล่ะอากาศก็คือกัน อากาศก็เห็นคนสูนได้เด้ทั้งๆที่มันก็อยู่แต่มันเนาะ <laughs> เห็นว่าล่ะ คือพญาค้อนไปตัดหญ้าแหละ มันก็อยู่แต่มันแต่ของไปตัดมันเถอะว่ายังอันเศษไม้ฟงเข้าตาเนี่ยสั่นแหละสติรู้จักว่า สตินี่ มันสิมีค่าตอนที่มันขาดไปแล้วเด้ มันจะมาคิดได้เมื่อภายหลังใครกูใส่แว่นตาซะสั่น แต่ทั้งสั้นแล้ว คือบ่ใส่แต่ที่แรก นั่นแหละมันบ่มีสติรู้จักว่าล่ะ เออเป็นจังซั่น เงินมันก็สิมีค่าตอนบ่มี แม่นบ่เอาพวกเจ้าว่าเอาคิดดีๆเด้อ ตอนใส่นี่บ่ได้เห็นค่าของมันดอกใส่เอาใส่เอาแลกเอาตามตัวของอยากได้นั่นแหละบัดมันเบิดแล้วโอ้ไปหาเงินใส่นอกกูเขาว่า <laughs> สติก็คือกัน มันสิผาด มันสิมีค่ามีคุณค่ามากกับตอนที่มันขาดไปแล้วนึกได้เมื่อภายหลังเด้ คือคนไปหาหลักของเขาติดคุกนั่นแหละใครกูบ่เฮ็ดซะเขาว่าเด้มันมันสายไปแล้วเด้อันนั้นนะจะสิไปแก้ไขยังได้ เออ แต่ว่าเรื่องนรกกับบัดมันบ่ทันได้เห็น คนบ่ทันลงซื่อนา เออมันคิดได้เบิดเด้ คือทุสานโสนโมพุทธายะที่เขาเจ้าเขียนไว้นั่นถึงมันเป็นเรื่องจริงเด้อันนั้นน่ะเออ พวกลูกมหาเศรษฐีทั้งสี่ร่วมหัวกันเฮ็ดผิดนั่นแหละ เออโทษต่อไปนี่กูสิบ่เฮ็ดอีกกูสิบ่ทุศีลคำว่าทุก็ดีแต่ว่ากัปหนึ่งเด้ยังฟูขึ้นมา เออ ตัวนี้ ผู้มาทุมันสิเว้าไปยาวๆมันเว้าบ่ได้มันมุดลงไปอีก จากพุทธลงไปในกระทะทองแดงนั่นแหละ อีกอีกตัวนึงกับกับนึงขึ้นมาว่าอีกตัวนึงกับนึงเปลี่ยนกันในสี่กับ ตาตัวโดนคักปานนี่เนาะ <coughs> แล้วจังว่าแต่ละคนแต่ละคนพยายาม ถามเจ้าของโลดเด้อความคิดนี่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพิ่นว่า อภิสังขารก็คือความคิด เจ้าพญาจิตตราชก็คือความคิด ที่มันเป็นเจ้าของเฮาเองเฮาเฮ็ดไปตามมันจังซั่นจังซี่ <coughs> เฮ็ดจังใดเฮาสิหยุดความคิดได้นี่แหละ ทุกคนจ่อเข้ามาสู่ที่ลมหายใจแล้วความคิดนั่นสิช้าลงช้าลงเอง คำว่าช้าลงช้าลงเฮาสิเห็นเห็นหยังเห็นอารมณ์เห็นความรู้สึก เออเห็นความรู้สึกที่มันบ่เที่ยงแท้แน่นอน เออคำว่าสุข คำว่าทุกข์ อีหยังเป็นผู้สุขอีหยังเป็นผู้ทุกข์มันสิแยกแยะพิจารณาเห็นธรรมโดยความจริง ความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นต่างหาก ความที่เฮาไปให้ความสำคัญมั่นหมายในในความรู้สึกนี่นี่ซื่อๆเฮาก็เลยว่าสุขเฮาก็เลยว่าทุกข์ แท้ที่จริงน่ะบ่มีสุขบ่มีทุกข์จังซี่ เออคำว่าแท้ที่จริงตัวนี้ก็ก็ต้องเข้าไปเห็นไผเห็นมันคือกันนั่นแหละ เออไปเห็นไผเห็นมันแล้วว่างแล้วเสียนำ นำความรู้สึกที่ว่าแม่นความรู้สึกออกมาเว้าบ่ได้เด้ เออแต่ที่เว้านี่เว้าเพื่อให้เกิดความเข้าใจซื่อๆเด้ที่จริงบ่มี บ่มีความเข้าไปถือเอาในหันแล้ว บ่มีความถือเอา ทุกคนที่จริงในร่างกายตอนนี้ รู้จักว่ามันปกตินี่คือบ่เจ็บบ่ไข้บ่ปวดบ่ป่วย นี่มันดับเย็นเข้าใจว่านี่ล่ะดับเย็นแบบร่างกายที่จริงร่างกายบ่รู้เรื่องเด้เนาะ ร่างกายบ่รู้เรื่องเด้ ตอนนี้ร่างกายนิพพานอยู่รู้จักบ่ล่ะมันบ่เจ็บบ่ปวดบ่ป่วย เออ มันบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่กังวลบ่เร่าร้อน เออแต่ผู้สิไปเร่าร้อนนั่นคือ ผู้สิบังคับกายมันไปต่างหากล่ะคือใจนั่นใจก็แม่นจิตก็แม่น ที่เฮาคิดไปอยากได้นั่นเด้อยากได้นี่เด้ก็พามันไปฮ้อนไปหนาวนั่นแหละพามันไปอดไปทนน่ะเนาะ เข้าใจว่าล่ะ เออนิพพานบ่แม่นว่าตายแล้วจังไปเด้นี่บ่แม่นนั่นเด้ถ้าอยากรู้ก็ให้รู้มันตอนนี้ถ้าเห็นก็มันเห็นตอนนี้ เห็นนี่ใส่ความรู้สึกเห็นใจว่าล่ะ รู้ก็รู้ในตอนนี้แหละ รู้ก็รู้โดยสติรู้โดยปัญญารู้รู้แบบนี้นะ <coughs> นั่นแหละเข้าใจคำว่าตอนนี้ร่างกายมันนิพพานอยู่บ่ พญาคอนร่างกายนิพพานอยู่เด้ตอนนี้ แต่ถ้ามันฟงเข้าตาจังได๋บ่นิพพานเด้อยากว่าล่ะ <laughs> มันเจ็บตาแล้วก็จมเด้อโอ้ย บ่น่าสิเข้าว่าซั่นไผเฮ็ดให้มันเข้าเลยนี่แต่ของบ่ป้องกันเองจังซั่นแล้วสติ จังซั่น มันดับเย็นของมันอยู่แล้วนี่แหละที่บอกว่าร่างกายมันเป็นของเฮาอยู่บ่มันบ่ได้เป็นเด้ เออ เจ้าพญาจิตตราชคือความคิดของเฮาเด้บังคับมันไปจังซั่นเป็นจังซี่เฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดแบบนี้เด้อ เออร่างกายนี่เกิด แล้วก็เคลื่อนไหวเข้าไปสู่ความตายเท่านั้นนึงเด้ ถ้าว่าเป็นของเฮาก็บังคับมันทำแม้แต่บังคับได้ซะละ หลายๆคนพยายามสิ ลังมันไว้ บังคับมันไว้ โดยการไปดึงหน้าดึงตาตัดนั่นตัดนี่แต่งเสริมเติมแต่งเออ ตายเบิดล่ะเติมแต่งก็เลยแน่ เฮาบ่ได้เป็นของเฮาแหม นี่แหละจังว่ามันก็เป็นของมันจังสันตถตาเขาเว้ากันนั่นน่ะ ผู้ใดเห็นความลึกเข้าไปในหัน มันก็ว่าไปถูกไปดินไปล้นทางใจกับมันทันตัว อะไรจังว่าให้เห็นว่า ถ้าเฮาเข้าใจคำว่าทุกอย่างเป็นอนัตตาทั้งเบิดนี่มันสิไหลสู่เขาคำว่าสุญญตาเด้บัดนี้ ทุกอย่างนี่เป็นอนัตตาเฮาบ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นคือทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับเท่านั้นแล้วเอิ้นว่าอนัตตาแต่คำว่าสุญญตาเนี่ยขาดความสำคัญมั่นหมายในความเป็นตัวตนขาดความสำคัญ สุญญะมาจากคำว่าสัญญาตามาจากอัตตาเออยังมีความสำคัญมั่นหมายว่านั่นเป็นของตนนี่เลยเอิ้นว่า สุญญตา บัดนี้ถ้าเฮาเข้าไปลึกแล้วบ่มีความรู้สึกในความว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของตนนี่นี่เลยเอิ้นว่าสุญญตาอนัตตาเป็นคำทั่วไปอยู่แล้วทุกอย่างเกิดดับนี่เป็นอนัตตา รถคันนั้นเป็นอนัตตาคนผู้นั้นก็สิเป็นอนัตตาเดินทางเข้าสู่ความดับเลยเอิ้นอนัตตาแต่ว่ามันสิสุญญตาจากเจ้าบ่นี่แหม เออ เปรียบเหมือนกับว่า แรงกระทบนั้นจบไปแล้ว สมมติว่าผิดกันเมื่อวาน แต่ว่าความกระเทือนมันยังมีอยู่เพราะว่าหยังพวกเจ้าเอามาคิดไหม นี่ นี่แหละคำว่าตัวตนนี่แหละ นี่แหละสัญญาและอัตตา แรงกระทบจบไปแล้วบัดนี้ว่าว่าตั้งแต่เมื่อวานสิบปีผมก็สร้างคิดเบิ่งเด้อ เคยผิดกันเถียงกันกับไผไว้ เออพวกเจ้าเขามาปลูกไม้ปั๊บพวกเจ้าเกิดไม้ปั๊บทันทีเลย เออนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงให้ควบคุมความคิด ควบคุมตัวนี้สังขารแปลควบความคิดนี่ สังขารนอกเฮาเข้าใจแล้วเครื่องประกอบปรุงแต่งอันเป็นรูปธรรมคือร่างกายสังขารนอก สังขารนอกคือร่างกายก็ต้องประกอบไปด้วยหยังมันจังสิอยู่ได้ ข้าวปลาอาหารน้ำจากว่าล่ะเนี่ย เคยอยู่อาศัยของมันเองเนี่ยมันเป็นเรื่องของมันที่มันอาศัยกันเองมันอาศัยธรรมชาติเด้ธรรมชาติคืออาหารของที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติดิน เออเป็นหยังเป็นผักเป็นหญ้านั่นแหละนี่มันอาศัยกันแบบนี้นั่นคือธรรมชาติของร่างกายโดยธรรมชาติของมันก็ไหลเข้าไปสู่ความตาย คือความดับไปสูญไป บาดเฮาว่าตาย เพิ่นว่าอนัตตาเออเป็นของบ่มีอยู่จริงบ่จีรังยั่งยืนหยังบ่จังซั่น แต่ว่าอันโตมันสิจีรังยั่งยืนก็คือตัวเขาไปยึดเอานี่ไปสำคัญมั่นหมายนี่สัญญาว่าเป็นของตัวเองหรือเอิ้นว่าสัญญาอารมณ์ความรู้สึกว่าเป็นของตนนะอยู่กับตัวเองให้มากๆสักวันหนึ่งเฮาสิพาเข้าไปเฮาสิเห็นอนัตตาแท้จริงเมื่อเห็นอนัตตาแล้วเฮาสิเข้าสู่คำว่าสุญญตาได้ผ่านอนัตตาอนิจจังทุกขังอนิจจังอยู่หน้าอนัตตาอยู่หลังทุกขังอยู่กลางเพราะว่ามันบ่ยอมปล่อยความเป็นตัวตน มันเลยเป็นทุกขังจักบ่ล่ะอนิจจังอยู่หน้าอนัตตาอยู่หลังทุกขังอยู่กลางแต่ว่าทางทฤษฎีว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเออเพราะว่าอย่างใจพวกเจ้าใจที่มันเป็นกลางๆอยู่แล้วพวกเจ้าเขาไปยึดเอาซื่อๆมันก็เลยเป็นจังซั่น อะไรนะว่าทุกคนหาเครื่องอยู่ของตัวของเด้ออยู่ก็อยู่ลมนั่นแหละบ่ได้อยู่ยากจังเม็ดเด้บาดนี้บ่ได้ไปหายากบ่ได้ไปอาศัยอุปกรณ์อีกหูดังไผหูดังมันมันมีมาพร้อมกันน่ะเนาะ มันมาไม่มันมีมาแต่เกิดบ่แห้งเด้แต่ว่าเฮามันบ่คิดพอมันจะถือ เออบ่รู้จักฮอดเจ้าของหายใจ นะ ถ้าบ่มาตั้งใจเจตนาใส่หายใจแท้ๆนั่นน่ะบ่รู้จักดอก เออเอาแม่ถ้าผู้ใดอย่ามาเถียงอยู่ในนี่ เออ ตั้งแต่อันว่าวิญญาณก็บ่อยู่ในตนเองก็ยังสิมาเถียงอยู่บ่อยู่กับตะของบ่อยู่กับไผก็ยังว่าอยู่เด้ เออบ่รู้จักฮอดวิญญาณเนาะคือความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจพูนไปอยู่กับคนที่รักคนที่เกลียด แล้วก็ไปอยู่กับสัตว์ที่รักสัตว์ที่เกลียด นี่แหละเออกูสร้างหมาตัวนั้นแต่กูหักหมาตัวนั้นอันนั้นแหละ คนก็คือกันผู้หญิงก็คือกัน กูสร้างอีนั่นแต่กูหักอีนั่นอีนั่นนิสัยดีก็ว่าเด้ เออดีบ่ดีเจ้าของนี่เขาไปเป็นผู้ถือเอาอยากว่าล่ะนั่นแหละสัญญา ให้เฮาพิจารณาเขาดูดูในอนิจจสัญญา อนิจจสัญญา เออทุกสิ่งทุกอย่างนี่เพิ่นเอิ้น ให้เฮาคิดเด้อเด้อทุกอย่างเป็นอนัตตาเด้อ ทุกอย่างบ่เที่ยงแท้แน่นอนเด้ออนิจจสัญญาอนัตตสัญญาเอาตัวนี้เข้ามาค้น คำว่าอนิจจสัญญาอนัตตสัญญาแล้วเฮาก็สิเห็นอนัตตาแท้ๆ เออมันลงปรงใจเข้าไปแล้วบัดนี้ลงปรงใจแน่นอนเที่ยงแท้กูเกิดมาตายแน่นี่ เออเกิดมาตายแน่อันใดกูอยู่ไสบัดนี้ถ้าว่าของกูนี่มันมันก็ไหลเข้าไปไปเห็นอารมณ์ความสำคัญมั่นหมายความยึดมั่นถือมั่นนี่ความรู้สึกและความเข้าใจว่านั่นเป็นของกู เนี่ย มันก็สิถ้าอยู่นำตัวเองด้วยเขาเลยเขามันสิลืมเองดอกบัดนี้ เลื่อนว่าเข้าสู่สุญญตะวิโมกข์จิตอยู่โดยลำพังขาดจากความเป็นตัวตนขาดจากความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจมันขาดออก ฉะนั้นฐานที่ตั้งอันมั่นคงย้ำอยู่ตลอดลมหายใจเด้อไผก็ดี เกิดหยังขึ้นก็สร้างให้อยู่ในลมหายใจเออ ต่อจากลมหายใจแล้วปีติเกิด ต่อจากปีติเกิดแล้วปีติสิเกิดซ้อนๆปีติซ้อนๆแล้วก็จะเห็นภาพนิมิตปฏิภาคนิมิตอย่างต่างๆนานาสารพัดเออ ที่เทียบอยู่อย่างหนึ่งให้ทุกคนเข้าใจง่ายเออ เวลาเฮาขี่รถ ไปตามถนนหนทาง ต้นไม้เสาไฟสายไฟเฮาก็เห็นอยู่แต่ว่าเฮาบ่คิดนี่แหม นี่คือทางนอกเข้าใจบ่นี่บัดนี้เปรียบเทียบทางในก็คือกันเวลาเฮาอยู่กับตัวเองแล้วนิมิตทั้งภาพทั้งรูปทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งอย่างต่างๆเกิดขึ้นมากมายคือกันนั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่คิดนี่เฮ็ดได้นี่ นี่แหละบ่เกิดถ้าผู้ใดเฮ็ดจังซั่นได้ เฮ็ดได้ในขณะหนึ่งนาทีก็บ่เกิดในหนึ่งนาทีนั่นแหละเออนิพพิทะ เห็นว่ามันดับเย็นชั่วขณะเด้นะ แต่จังว่าบ่แม่นของไกลดอกพยายามอยู่กับลมหายใจตัวเองมากๆกายเวทนาจิตธรรมถ้าเข้าสู่กายแล้วเวทนาจิตธรรมอยู่พร้อมกันเบิด ความเร็ว อยู่มากๆแต่เฮาอยู่กับตัวเองมากคือลมหายใจน่ะอยู่เข้าความคิดที่ซาลงคำว่าซาลงนี่คือเฮาสิเริ่มเห็น เออเฮาเริ่มเฮาสิเริ่มเห็นว่าเฮาเข้าไปคิดหาผู้นั้นก็ทุกข์กับผู้นั้นก็สุขกับผู้นั้น ขนาดคนผู้เดียวคนที่เจ้าของฮักคักๆนี่มันก็สุขก็ทุกข์กับคนผู้นั้นเด้คนผู้เดียวเลยนี่ธรรมดานั่นแหละอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นบ่ล่ะเป็นจังซั่น ความเข้าไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นของกูนี่ สุญญะบัดนี้สัญญาละบัดนี้เห็นบ่นี่เป็นจังซั่น ฉะนั้นคำว่าสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี่แหมเออถ้าโดยธรรมชาติของมันแล้วมันก็เป็นอยู่ของมันตั้งสันทั้งหากนี่แหม เออบ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนี่แหม เอออันนี้เป็นคำยอดมันแล้วพระไตรปิฎกรวมในคำว่าจังซี่เออ แต่ว่าไตรปิฎกแท้คือใจเจ้าของนี่นี่ไตรแท้ กายวาจาใจเจ้าของนี่นี่แหละไตรแท้นี่จักว่าล่ะพระไตรปิฎกใหญ่ใหญ่กว่าหนังสือมันอีก กายวาจาเจ้าของสิควบคุมบ่เวลามีอารมณ์บ่นี่ไหมใจนี่เจ้าพญาจิตราชควบคุมอยู่นี่ตัวมันเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนี่ตัวนี้นะเรียกว่าค้นหาตัวเอง เมื่อเห็นตัวเองแล้วก็ทำลายตัวเอง พบผู้รู้แล้วรู้หยังรู้เห็นนั่นนั่นนี่นี่แล้วจะไปสำคัญมั่นหมายว่าตัวรู้ เออมันก็ว่างของมันเองก็ว่างของมันเองเป็นสุญญตาเอง นั่นแหละพอ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลังภวะตุสัพพมังคะลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
ภาวะตุสัพพมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยา นะโมวิพุทธานังนะโมวิพุทธิยานะโมสัพพัญญุตญาณะเอเตนะสัจเจนะพุทธรัตถิโตโหตุพุทธสังมังคลังโลเก เมตัญจะสัพพโลกัสสิง มานะสัมภาวะเย อปริมาณังพุทโธ กัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธานังชีวิตตัสสะนะสกาเกนะจิอันตรายโย ปาตุงตถาเมโหตุ